สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาฝูงสัตว์เรามาวิ่งลงเนินกันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยอ้าวดูหมูดีกว่า อ้าว หมูนี่เต้นโชว์หมูนี่เต้นโชว์หมูนี่เต้นโชว์อ๋อลูกมันเลยครับตอนนี้ลูกหมูลูกหมู วิ่งนี่ครับ โอ้โห วิ่งนอนไปเลยครับตอนนี้อ๋อไม่มีตัวไหนลงครับตอนนี้อ๋อลิงเราเต้นเต้นดีกว่า อ๋อมีลงเลยครับอ๋อ เอาจระเข้เราดีกว่าครับจระเข้เราดีกว่า อ๋อ จระเข้เดินครับจระเข้เดินมาแล้วแน่ อ๋อ แล้วอีกัวน่าอีกัวน่า อีกัวน่ากับจระเข้ครับตอนนี้อีกัวน่ากับจระเข้ จะลงครับจะลงครับจะลงแล้ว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 จะลงโอ้ โอ้ ลงแล้วนะ ไปโน่นเราครับเราแม่เนี่ย ช้างแมมมอธดีกว่า แมมมอธวัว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  วัวกับช้างแมมมอธครับเอาเอา เอาเอาเอา อ๋อ ช้างแมมมอธครับช้างแมมมอธเอาเอา เอา ลงไปกองกันหมดนะ นะ เต้นโชว์เต้นโชว์นะ แน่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  อ๋อ เต้นโชว์เต้นโชว์หน่อยนี่หมาครับหมาป่าเราก็มาครับหมาป่าเราก็มา แน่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  อ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย